พี่ก๊อฟเดี๋ยวเราไม่หัวเราะกัน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าได้หนึ่งหนึ่งเลยอะ
เติมใหม่แม่งเลยนะ แล้วเติมใหม่แม่งวันหนึ่ง
ไม่มี
หมด
เปิดแล้วเนี่ยเหรอเปิดแล้วหมดแล้วอ่ะ
วันหนึ่งแม่งเล่นเกมเมื่อไหร่
เปิดตั้งแต่ตอนสิบโมงหมดป่ะ อ้าว
สามชั่วโมง
จะหมดได้ไง
ที่เหลือแม่งก็
หมดแล้ว ตั้งแต่วันไหนเมื่อวานสิบโมง ตอนนี้สิบเอ็ดแล้วค่ะ
Okay, let's go.
หมด
กดช้า
แล้วก็เติม
ก็หมดแล้วไอ้สัตว์
จะเปิดฟังเสียงอยู่ไหมเนี่ย
ใครอยู่เนี่ยขอปืนหน่อย
ฮัลโหลพี่ จะฟังเสียงกันอีก
วางเอพี่วางเอวางเอวางเอ
กูไม่เติมไม่ไหน โอ้ระเบิด
Bomb has been planted.
ไอ้เอเอาเข้าไปเอาเอา เอามาหลังด้วย โอ้ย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 เหี้ย
อยู่ด้วยกันเลย โอ้โหกระปั้น
ขนาดคนน้อยกว่านั้นเอง
Okay, let's go.
กูเกียร์แต่อยากไปสั่งอะไร
เดี๋ยวจะมีโหดไม่กี่คนหรอกสาม
อ่ะเราจะยิงเทลแท็ก
คนนะโหดสุด
มีทางระยะเลยจ้ะ
เฮ้ย แอล
เดี๋ยว ในเอมีตัวหนึง
โอ้ในห้องไม้ สองตัว
เฮ้ยเขามาแล้วไอ้เจ้ามึงไม่เห็นกันเหรอเนี่ย เอ็มมาไงมาแล้วนี่ไง
เด็กตัวร้อน
ล้มล้มล้ม
อยู่หลุมตัวอยู่เอตัว
มาแล้วมาแล้วกล้ามาบนอ่ะ
มาแล้ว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 
น้องเฮียไม่โดน
ยิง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 โอ้โหอ้าว
นี่เลยคนเดียวเร็วๆดังดังมาแล้วดัง
โอ้โหแฟด
ทิ้งปืนมา อ๋อ ล่างตัวบนตัว
ก้มรออยู่อะ
โอ้โหแม่ง
แม่งเด็กอีกแล้ว
หันเมาส์ มือนี่พลิกเลย หันต่อไม่ได้ หักข้อมือแล้วเมื่อกี้
ไม่กด F อ่ะ
เอมันสยอง
โดดลงมามาเลยนี่
สยอง
อยู่อยู่ห้องไม้
Bomb has been planted.
วางเอนะ
วางแล้ววางแล้ว ใครก็ได้ดูหลังเอหน่อยดูหลังเอให้ผมหน่อย
โดนเตะ
มันเข้ามาหลังเอตัวนึงนะ มามาทางบ้านเรา
โอ้ย อยู่บี
ไป
ซูมทำไม
ชิบหายแล้วปืนกู
โอ้
เดี๋ยวยิงไม่ตายสักที
เยอะ เยอะหน้าเอหน้าเอหน้าเอ
แพ้แน่ตานี้แพ้ เปล่าวะ
ดูปืนกูมั่งเอ้ย
ดูปืนกูบ้าง
ไปเข้าเอกันให้ไปเข้าเอดีกว่า
เออไปเข้าเอแล้ว
เฝ้าเอเฝ้าเอ
ผมผมเคลียร์ให้แล้วผมเคลียร์ให้ เข้ามาบีหน่อย
มาคน
ไอบีอ่ะไม่มีใครไปบีเลย
ไอ้เหี้ยเข้าไปบีแล้วไงเหี้ยไอ้โง่
ห้องไม้ไม่มี
ตายเหี้ยตาย ตายหมด
เอเพียบเอเพียบ ไม้ตัวนึง
ก็มันไปอยู่เอหมดไงเมื่อกี้ ห้องไม้ตัวห้องไม้ตัว ขึ้นห้องไม้ตาย
มาเอไม่ต้องมากันหมดเลยเหี้ย
ไหน
ร้องไงร้องไง
มันหัวร้อนใส่กันเองเลยเว้ย
ล่างไหนล่างไหน ไม่ไม่เห็นขึ้น ตาย
จักเดียวเข้าบี
นี่เข้าบี
ข้างสามตายสี่เลย
ไปเอไปเอ
ดังมึงอันดับสี่ความดับสาม
นี่ต้องไอตัวสองเพชรแน่เลยที่คุยเนี่ย
ตัวคังอะไรสองผู้ทอง
โอ้เกิดมาได้ยิงอะไรเล่น
เหี้ยเอมาไอ้สัส มาแล้วมาแล้ว
เราจะเข้าถึงได้
โอ้พี่เบสลาด วางเอวางเอ
เลือดใกล้หมดอ่ะช่วยหน่อย
Bomb has been planted.
วิ
อ่ะ
ไอ้ป๊อกจะบังมันมองไม่ออก
ข้างล่างตัวข้างล่าง
ไม่ได้มองมันไม่ได้มองจอมันหรอกมันก็ตายอย่างเดียว
เอ้ย
ดูปืนกูมั่งเอ้ยเอ้ย
หน่อ
เบส
เอ้ยเอาเว้ย
เอเคเอ้ย
Okay, let's go.
เล่นทนายไล่ศาสตร์
ตรงกลางโอ้โห
เชื่อมมีสองระวัง
เฮ้ยใครจะแอบที่เดียว
เฮ้ยระเบิด เลื่อนเหลือหนึ่ง เวนตายแล้วไง อยู่ห้องไม้สองตัว
ใครตายก่อนนะ
เหลาเหลาเหลา รุ่นนี้ต้องเล่นเหลา
เอ้าเฮียจะคุยหลัง
เออ
เฮ้ยอย่า
วางเลยวางเลย
เฮ้ยเฮ้ย
Red team win.
เหลือหนึ่ง
อยู่ไม่ตายได้อยู่ไม่ตาย